อ่ะสวัสดีทุกคน นี่คือช่องสาวแหล่นะคะ สาวแหล่ผู้รวยควมเว้าพูนมื้อนี้สิพาเด็กน้อยมาบ่ได้พาดอกเขาพามาเฮือนเขาพูนไม่กินบักไฟโอ้มะไฟมะไฟนะคะ เบิ้งบักไฟเบิ้งพ่อแม่พี่น้องบักไฟ
อันเด็กตัวใหญ่ๆอยู่หันนะ
อันนี้หน่วยใหญ่ๆบ่ดูกหน่วยใหญ่ๆอ้าวบักไฟใช่ละหน่วยใหญ่ๆอยู่ไสอยู่ไส
แล้วนะ อยู่หัน
อยู่หันบ่ลูกใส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 โอ้มันลี่อยู่นี่มันลี่อยู่นี่มันลี่อยู่นี่พี่น้องอันนี้มันลี่อยู่นี่อย่าอย่าอย่าลูกอย่าอย่าฝ่าต่อยมันต่อยบ่ได้พูนเพิ่นมากับหมู่เพิ่นไหนผู้น่ะอีกผู้หนึงพี่อีกผู้หนึงนี่ผู้เอื้อยเออผู้เอื้อยผู้เอื้อยเก็บบักไฟดู
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ผู้เอื้อยเก็บบักไฟให้เอื้อย
เอ้ย
เอื้อยเก็บบักไฟดู
เกิดกินเนี่ย
โอ้ยมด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 แดงมดแดงกัด มดแดงกัดเดี๋ยวห้างมดแดง เด้อห้างมดแดงเห็นบ่ ตายแล้วมดแดงสมยองแล้วบัดนี้ <laughs> ตายสิได้กินบักไฟอยู่บ่เอาลงมากินดูมันสมบ่ ลองสิลองสิ มื้อนี้เฮาสิมากินมักไฟมะไฟนะคะมะไฟเอากินมักไฟดูหยิบลงมาดู เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
บ่ถูก
มันบ่สุกบ่
มัน
มันบ่สุกบ่ลูกบ่มันสิสุกบ่ เอ้ามันคือสิบ่สุกเอาลองมึง
ตัวใหญ่ๆ
ไอ้ตัวใหญ่ๆอยู่ใส่ตัวใหญ่ๆ อ๋อ ตัวใหญ่ๆอ้าวไปเก็บเอาตัวหล่นละบาดนี้หวานบ่ลองดู อร่อย
เห็นตัวใหญ่
หวานอร่อยอ่ะ
แกเนี่ย
กินมั้งกินมั้ง กินมั้งแกะเบิ่งแกะเบิ่งแกะเบิ่ง
มันเป็นยังไง
มันเป็นจังไหนเอ้ยแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ แซ่บอยู่แซ่บอยู่เอ้าหล่นซ้ำบ่ได้กินซ้ำ <laughs> เอาไหมเอาไหมระวังขวยหมดบ่แม่นระวังห้างหมด <laughs> ห้างหมดเด้อห้างหมดเด้อระวังเด้อ
นี่เด็ก
อ้าวเก็บกินข้าต้นละบัดนี้อ่ะให้เอื้อยกินมั้ง นี่คือไอ้ปูนะคะไอ้ปู
มันมาอยู่
พี่คนสวยเอาหล่นอีกอ่ะหลังจากที่เฮาบ่ได้กินมะม่วงนะคะเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้กินมะไฟนะคะเราก็จะมากินบักย่อม เอ้าบักย่อมเน่าใส่ลูกบักนมบักนมเน่า <laughs> บักย่อม <laughs> โอ้ยภาษาอีสานวันละนิดเด้อค่ะเด้ออย่าขึ้นไปเด้อลูกมันสิหงายท้องปากหงางแล้วมันจะตกลงมาหงายท้องปากหงางเด้อ
กระโดดสิ
กระโดดเด้อกระโดดยังไงมันสิกระโดด
ออก
เอากระโดดสิกระโดดเอาโชว์โอ้เก่งเถอะเว้ยใส่ละบักยมบักยมบ่มีเลย
มัน อยู่นี่อยู่หันไม่
มันอยู่นั่นบ่บักยมมันอยู่นั่นทำไมไม่มีมะยมเลยนู่นเราต้องไปกินมะม่วงค
เปรีุ้ยว
ณ บักม่วงมะม่วงมะม่วงว้าวมะม่วงมีแต่ลูกโตๆอะไรลูกมะม่วงมันเป็นไร
ม่วงมัน สุกแล้ว
มะม่วงมันสุกแล้วมันยังไม่สุกเล
ตอนนี้มันเป็นสีเขียวๆเลย
ย มันเป็น สีเขียวๆเหรอลูก
ใช่
ใช่ เออทำไมมันไม่เป็นสีอย่างอื่นนะวะ ไหนไหนไหนมันดูสิ
ตัวอื่นก็เป็นสีเขียว
ตัวอื่นก็เป็นสีเขียวเหรอ ไหนไหนไหนมะม่วงสีเขียวอยู่ไหนวะนู่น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 โอ้เห็นบ่เห็นบ่ จอบจอบจอบโอ้ มีมดแดง
มะม่วงสีเขียวนั่น
มะม่วงสีเขียวอยู่หั่นเหรอ ไหนไหนมันอยู่หั่นไหนไหน <laughs> มันอยู่หั่นเหรอ
ใช่มันอยู่ในป่า
มันอยู่ตรงหั่น มันอยู่ในป่าอู้ยป่ารกมีป่ากล้วยระวังผีตานีไปหีเหี่ยววิวหีวิมาแล้วก็หิ้วหมีไปเด้อ <laughs> ระวังระวังระวังไว้เอ้าเอ้าเอ้าอย่าไปทำเดี๋ยวผีตานีมันจะออกมาว่าย่านบ่ย่านบ่
บ่ยาก
ไม่คือบ่ย่านวะอ้าวบ่ย่านเอาขึ้นไปอีกล่ะ
ตานี่
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเห็นบ่นั่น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 กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเห็นบ่เห็นบ่
บ่
มันคือบ่เห็นพูดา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 
ยกแขนขึ้นยิ้ม
เฮ้ยมันจะออกมามันสิออกมาเอาเอาเห็นหยังกันเอาเอาเอาจุ๊บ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 
ยกขาหนึ่ง ยกขา
<laughs> เอาคลิปนี้ฝากหน่อยนุกเกอร์ คลิปนี้ฝากหน่อย
บุกอ่ะ
บอกที่ละบ่ฝากอ้าวคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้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 งให้นุกเกอร์ด้วยแล้วก็ให้เป็นกำลังใจสาวแหล่นะคะสาวแหล่ผู้รวยควมเว้านะคะเด้อ บ๊ายบายบ๊ายบายสิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย